คุณผู้ชมคะนี่คือที่ตั้งของกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าร่มเย็นชุมชนศรีจันทร์ค่ะและในวันนี้ค่ะอุ้มก็ได้พบกับภาพบรรยากาศที่สมาชิกของกลุ่มนั้นได้มาร่วมกิจกรรมประชุมประจำเดือนรวมถึงกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันด้วยไม่เพียงแต่เฉพาะวัยผู้สูงอายุและวัยทำงานเท่านั้นนะคะแต่ที่นี่ยังเปิดโอกาสให้เด็กๆและเยาวชนเข้ามาร่วมด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกก่อนนะคะว่าระยะเวลาหรือแม้แต่เส้นทางกว่าที่จะมาเป็นกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าร่มเย็นไม่ง่ายเลยค่ะแต่ด้วยความรักและความชื่นชอบผ้าท้องถิ่นเพื่อต้องการต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นที่มีคุณค่าและมีมูลค่าสามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่มและทุกคนในชุมชนจึงทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่มีความหมายมากเลยค่ะซึ่งจุดเริ่มต้นนี้เริ่มจากแม่แดงประธานกลุ่มที่เป็นผู้บุกเบิกและริเริ่มการก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ต้องบอกว่าเรามาอยู่กับคนที่สำคัญมากของกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าร่มเย็นนั่นก็คือแม่แดงค่ะ สวัสดีแม่แดงนะคะ
ของเทศบาลเขาบอกว่าจะมีศูนย์รัตนาภา
อ๋อ ค่ะ
มาสอนแปรรูปผ้าขาวม้าแม่แดงก็เลยไปสมัครเรียนนะคะก็ได้วิชานี้มาก็คือทำร่มอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ จ้ะ อ๋อ ทำร่ม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นเรา ก็เจอน้องๆที่เขาชอบเหมือนกันก็คือน้องแหม่ม
อืม ค่ะ
ก็มาคุยบอกว่าพี่แดงเราจะมาตั้งกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยรวมกลุ่มกันได้5 คนนะคะ
ตอนแรกก็คือ5คนก่อน
ใช่ค่ะจะ
อืม
เดี๋ยวขอเอ่ยนามจะมีแม่แดง
ค่ะ
มีน้องแหม่ม
ค่ะ
น้องแขกน้องต่ายแล้วก็แม่เพน
ค่ะ อืม
เราก็เลย ไปกู้เงินของบทบาทสตรี
อ๋อ
ได้มาก้อนหนึ่งเราก็มาลงขันกันคนละ 5,000 บาท
อืมค่ะ
เราก็เลยได้ทุนมาสอนพี่น้องทำร่มแล้วก็ทำไดโนเสาร์ทำกระเป๋าผ้านะคะ
เริ่มมีผลิตภัณฑ์ของสมาชิก
ใช่ค่ะเราก็30 คนก็เป็นสมาชิกอะค่ะที่ว่าเป็นสมาชิก30
ค่ะ
คนแล้วก็ มาจาก ทุกชุมชนนะคะที่สนใจที่ก็คือแม่แดงก็เราก็ชักชวนหมดเพราะว่า95ชุมชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเรารู้จักกันหมดนะคะเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
เราจะประชุมประจำเดือนกันทุกครั้งประชุมย่อยค่ะโดยพี่เลี้ยงจะเป็นเทศบาลนะคะนัดให้ประชุมมี
อ๋อค่ะ
ข่าวสารอะไรของเทศบาลแล้วก็จะมา บอกต่อประธาน 95 ชุมชน 95 ชุมชนก็มีหอกระจายข่าวเราก็มากระจายข่าวให้พี่น้องในชุมชนทราบอะค่ะ
ขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดขอนแก่น ที่วันนี้นะคะได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกลุ่มให้ เมื่อเราเจอวิกฤตก็เปลี่ยนเป็นโอกาสให้ได้รับเงินทุนสนับสนุนนะคะดอกเบี้ยต่ำให้พวกเรานะคะกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าร่มเย็นได้นำมาพัฒนาต่อยอดรวมถึงพัฒนาคนพัฒนาฝีมือให้ขึ้นมาเป็นที่รู้จักและขอขอบคุณพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นเทศบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านวันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่เข้มแข็งอยู่ร่วมกันให้อยู่รอดเข้มแข็งมั่นคงแล้วก็เติบโตไปด้วยกันแบบนี้ไปนานๆขอบคุณค่ะ